เนี่ยครับเอาออกไม่ยาก แต่ถ้าอยากเอาออกมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย หลายคนบอกว่าเอาคัตเตอร์ โอ้โหที่นั่งกรีดชาตินี้จะเสร็จเปล่าวะ ถ้ามานั่งเก็บอะโอ้โหโอเค แต่ถ้ากรีดหมดน่าจะไม่ไหว ก็ต้องมาดูกัน โอ้ยแข็ง คีไม่ work คีไม่ work อันนี้ก็ จน ไม่ใช่เชิงจนนะมีน้อย อยากได้เยอะๆพรุ่งนี้ได้ใช้เยอะ มะรืนก็ยิ่งเยอะ เยอะขึ้นทุกวันทุกวัน เห็นไหม เดี๋ยวเราจัดให้ดู แยกแม่งซะเลย อุ้ยง่ายจัง ก็ได้เงินเพิ่มนะครับ คือยังไงก็ได้มันแพงอยู่แล้ว งก เมื่อก่อนไม่เคยทำนะครับ อย่างเงี้ย มาถึงมีขั้วมีเคอร์เราไม่สนเลย ขายทิ้งอย่างเดียว แต่ตอนนี้ อย่างนี้เศรษฐกิจดี เก็บขยะขาย ไม่รวยหรอกครับ นู่นโกงเขา <laughs> คอเซ็นเตอร์รวย นี้เราจะต้องหาเงินให้ได้ 3,500 เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เราจะหาได้ถึงไหม 3,500 ผมว่านี่ 2,000 นี่ก็เก่งแล้วมั้ง เดี๋ยวบ่ายเจอกัน